สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับ ลองมองในครัวดูนะครับ มีกระเทียมอยู่ใช่ไหมครับ เราเชื่อกันว่ามันคือยาวิเศษ แต่รู้ไหมครับว่าถ้ากินผิดวิธี มันอาจเปลี่ยนเป็นยาพิษทำลายกระเพาะเงียบๆได้เลย ในฐานะหมอสมบัติ ผมเคยเจอคนไข้อาเจียนเป็นเลือด เพราะเรื่องนี้มาแล้วครับ คลิปนี้ผมจะเผย 10 ข้อห้ามสำคัญ โดยเฉพาะข้อที่ 7 ที่อันตรายถึงชีวิต ถ้าท่านไม่อยากเสี่ยง ช่วยพิมพ์คำว่าพร้อมให้ผมรู้หน่อยนะครับ ข้อผิดพลาดที่ 1. การปรุงกระเทียมจนสุกเกินไป ความผิดพลาดแรกที่ผมเห็นบ่อยที่สุด และเชื่อว่าทุกบ้านทำกันเป็นประจำ คือการเจียวกระเทียมจนไหม้เกรียมตั้งแต่เริ่มทำอาหารครับ ท่านเคยสังเกตไหมครับ เวลาเราเข้าครัวทำกับข้าว โดยเฉพาะเมนูยอดฮิตอย่างผัดกะเพราหรือผัดผักบุ้งไฟแดง สิ่งแรกที่เรามักจะทำคืออะไรครับ เรามักจะโยนกระเทียมสับลงไปในน้ำมันที่กำลังร้อนจัด และปล่อยให้มันทอดจนส่งเสียงฉา รอจนมันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้ม หรือบางทีก็เผลอปล่อยให้เกรียมจนดำ เพราะเราชอบกลิ่นหอมของกระเทียมเจียวใช่ไหมครับ กลิ่นมันหอมยั่วน้ำลายจริงๆ ผมเข้าใจดีครับ แต่ในฐานะหมอสมบัติ ผมต้องบอกความจริงที่น่าเสียดายครับว่ากลิ่นหอมนั้นคือสัญญาณของการสูญเสียครับ ความร้อนที่สูงเกิน 60 องศาเซลเซียสจะทำลายสารสำคัญที่สุดในกระเทียมที่ชื่อว่าอะลิซินจนหมดเกลี้ยงเลยครับ เจ้าสารอะลิซินนี้เปรียบเสมือนหัวใจสำคัญในการรักษาโรคของกระเทียม มันมีหน้าที่ช่วยลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด และช่วยฆ่าเชื้อโรคในร่างกายเรา แต่เจ้าสารตัวนี้มันบอบบางมากครับ เมื่อมันเจอกับความร้อนสูงจากน้ำมันเป็นเวลานาน มันจะสลายตัวหายไปทันที ดังนั้นกระเทียมที่ไหม้เกรียมในจานผัดของท่าน จึงเหลือแต่เพียงกากใยและความขมครับ มันแทบไม่มีประโยชน์ในการบำรุงหัวใจ หรือลดอาการปวดข้อเข่าของท่านได้เลย พ่อครัวแม่ครัวมืออาชีพ เขามีคำกล่าวหนึ่งว่ากระเทียมไหม้คือกระเทียมที่ตายแล้ว ซึ่งมันจริงมากๆในแง่ของสรรพคุณทางยาครับ ท่านกินเข้าไปก็ได้แค่ความอร่อยจางๆ แต่ไม่ได้ยาดีที่ร่างกายต้องการเลย แล้วเราจะแก้อย่างไรดี ง่ายนิดเดียวครับ ลองเปลี่ยนวิธีปรุงดูนะครับ ให้ท่านใส่กระเทียมลงไปในช่วงท้ายของการปรุงอาหารครับ หรือกดนาทีสุดท้ายนั่นเอง รอให้อาหารเกือบจะสุก ปิดไฟ แล้วค่อยใส่กระเทียมสับลงไป คนให้เข้ากัน ความร้อนที่เหลืออยู่จะพอทำให้กระเทียมสุกพอดีกิน แต่ไม่ทำลายยาดีข้างใน หรือถ้าเป็นไปได้ การกินกระเทียมสดๆ โดยใส่ในน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือโรยหน้าย้ำต่างๆ แบบไทยๆ ของเรานี่แหละครับ คือวิธีที่ดีที่สุดในการได้รับยาวิเศษจากธรรมชาติอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ข้อผิดพลาดที่ 2. การกินกระเทียมทั้งกลีบอ เรื่องนี้ผมเจอบ่อยในคนไข้สูงอายุหลายท่านครับ บางท่านไม่อยากมีกลิ่นปาก หรือไม่อยากรับรู้รสเผ็ดร้อนของกระเทียม ก็เลยใช้วิธีทางลัด คือกลืนกระเทียมทั้งกลีบลงไปเลย เหมือนกับการกินยาเม็ดหลังอาหาร แล้วดื่มน้ำตามอึกใหญ่ แต่หารู้ไม่ว่าการทำแบบนั้นท่านกำลังพลาดของดีที่สุดไปครับ และร่างกายของท่านแทบจะไม่ได้อะไรเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้น ต้องอธิบายแบบนี้ครับ สารอะลิซินที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ มันไม่ได้มีรออยู่แล้วในกลีบกระเทียมนะครับ ธรรมชาติเขาสร้างมาให้มันซ่อนตัวอยู่ มันจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อมีการกระทบกระเทือนเท่านั้นครับ คือต้องมีการทุบ มีการสับ หรือการเคี้ยว ให้สารเคมี2ตัวในเนื้อกระเทียมมาเจอกัน มันถึงจะทำปฏิกิริยาและสร้างสรรค์ยาวิเศษนี้ขึ้นมาครับ ลองจินตนาการดูนะครับ มันเหมือนกับท่านซื้อกล่องของขวัญราคาแพงมากล่องหนึ่ง ซึ่งข้างในมียารักษาโรคที่ดีมาก แต่ท่านกลับไม่เคยแกะกล่องนั้นออกมาใช้เลย ท่านแค่ถือกล่องนั้นเดินไปเดินมา ร่างกายของท่านก็เหมือนกันครับ เมื่อท่านกลืนกระเทียมทั้งกลีบลงท้องไป ระบบย่อยอาหารของผู้สูงวัยอย่างเราก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนหนุ่มสาวกระเทียม กลีบนั้นก็จะเดินทางผ่านกระเพาะ ผ่านลำไส้ และขับถ่ายออกมาในสภาพที่เกือบจะเหมือนเดิมเป๊ะๆ ร่างกายของท่านดูดซึมอะไรไม่ได้เลยครับ มันน่าเสียดายเงินและเวลามากจริงๆ ดังนั้นวิธีแก้ไขคือต้องทุบ ต้องสับ หรือต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนเสมอครับ ถ้าท่านกลัวกลิ่นปาก ผมมีเคล็ดลับครับ ให้ทานพร้อมกับอาหารคำใหญ่ๆ ตักข้าวคำโตๆ แล้วเคี้ยวไปพร้อมกันเลย หรือจะเคี้ยวใบสะระแหน่ หรือดื่มชาเขียวหลังกินก็ได้ครับ แต่ขอให้จำไว้ว่า กระเทียมต้องแหลกถึงจะแจกยาวิเศษให้เราได้ครับ ข้อผิดพลาดที่ 3 การใช้กระเทียมที่ปอกเปลือกมาแล้ว เดี๋ยวนี้เวลาไปเดินตลาดสดหรือซูเปอร์มาร์เก็ต ผมเห็นถุงกระเทียมที่ปอกเปลือกขาวจะวะวางขายเต็มไปหมดเลยครับ ผมเข้าใจนะครับว่าพอเราอายุมากขึ้น สายตาเริ่มฝ้าฟาง มองอะไรไม่ค่อยชัด มือไม้ก็เริ่มไม่ค่อยมีแรง จะมานั่งแกะเปลือกกระเทียมทีละกลีบ มันช่างลำบากและเสียเวลา การซื้อแบบปอกเสร็จแล้วมันสะดวกกว่ามาก ดูสะอาดแต่น่าใช้ แต่ความสะดวกนี้ต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงมากในเรื่องสุขภาพครับ เปลือกกระเทียมบางๆที่หุ้มอยู่ ธรรมชาติไม่ได้สร้างมาเพื่อความสวยงามนะครับ แต่มันคือเกราะป้องกันตามธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดที่ช่วยปกป้องเนื้อกระเทียมจากอากาศ ความชื้น และเชื้อโรคครับ ทันทีที่เปลือกถูกแกะออก เนื้อกระเทียมจะเริ่มสัมผัสกับอากาศ เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้สารอาหารและยาวิเศษในกระเทียมระเหยหายไปอย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้น กระเทียมที่ปอกเปลือกทิ้งไว้นานๆในตลาด ผ่านมือคนขาย ผ่านฝุ่นละออง มักจะมีรสชาติเปรี้ยวปะแหลมๆจืดชืด และที่น่ากลัวคือ มันเสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียที่มองไม่เห็น หรือเชื้อราที่จะสร้างสารพิษทำลายตับเราได้ บางครั้งอาจมีเชื้อที่ทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษรุนแรง หรือโรคร้ายแรงอย่างโรคโบทูลิซึมได้ง่ายมากครับ ถ้าลองนึกภาพผลไม้ที่ปอกเปลือกทิ้งไว้นานๆดูสิครับ เนื้อมันจะช้ำๆดำๆไม่น่ากินใช่ไหมครับ กระเทียมก็เหมือนกันครับ เพียงแต่เราอาจจะมองไม่เห็นความช้ำนั้นชัดเจนเท่าผลไม้ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยและประโยชน์สูงสุด ผมขอแนะนำให้ท่านซื้อกระเทียมแบบเป็นหัวที่ยังมีเปลือกหุ้มมิดชิดครับ ยอมเสียเวลาแกะเปลือกสักนิดเถอะครับ หรืออาจจะวานให้ลูกหลานช่วยแกะให้ก็ได้ ถือเป็นกิจกรรมในครอบครัวเล็กๆน้อยๆ ให้หลานๆช่วยแกะกระเทียมให้ยาย ได้คุยกันไป แกะกันไป สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยครับ แต่สิ่งที่ท่านจะได้แน่ๆ คือกระเทียมที่สดใหม่ ปลอดภัยและเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางยาที่แท้จริงครับ ข้อผิดพลาดที่ 4 การเก็บรักษากระเทียมผิดวิธี ข้อนี้เป็นความเข้าใจผิดระดับชาติเลยก็ว่าได้ครับ หลายท่านซื้อกระเทียมมาเป็นถุงใหญ่ๆจากตลาด ด้วยความที่กลัวมันจะเน่าเสียเร็ว หรือกลัวมดแมลงขึ้น ก็เลยจัดการเก็บด้วยวิธีที่คิดว่าดีที่สุด คือการจับยัดใส่ตู้เย็น หรือบางท่านก็ใส่ถุงพลาสติกมัดปากถุงแน่นหนาแล้ววางไว้ในครัว ท่านทำแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ ถ้าทำอยู่ ผมอยากให้ฟังทางนี้ให้ดีครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำแบบนั้น มันกลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่ท่านหวังเลยครับ ท่านต้องเข้าใจธรรมชาติของกระเทียมก่อนนะครับ กระเทียมเขาเป็นพืชที่มีชีวิต เขาต้องการหายใจครับ เขาชอบที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก การที่ท่านเอากระเทียมทั้งหัวไปแช่ในตู้เย็น ซึ่งมีความชื้นและความเย็น มันเป็นการไปส่งสัญญาณหลอกกระเทียมครับ มันจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นฤดูหนาวที่ผ่านพ้นไปแล้ว และถึงเวลาที่ต้องเติบโต มันเลยรีบแทงยอดอ่อน หรืองอกต้นสีเขียวๆออกมา ท่านเคยเห็นไหมครับ พอเปิดตู้เย็นมากระเทียมมีต้นเขียวๆงอกออกมา พอกระเทียมงอกปุ๊บสารอาหารทั้งหมดและความหวานในกลีบกระเทียม ก็จะถูกดูดไปเลี้ยงต้นอ่อนจนหมดเกลี้ยงครับ เนื้อกระเทียมที่เคยแน่นๆ ก็จะฝ่อนิ่มอเละ และรสชาติก็จะเปลี่ยนไปเป็นขมปี๋ กินไม่อร่อยเลยครับ แถมความชื้นในตู้เย็นยังเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดเชื้อราสีดำๆหรือสีเทาๆ ได้ง่ายมากด้วยครับ ซึ่งเชื้อราพวกนี้อันตรายต่อตับของเรามากนะครับ ส่วนการใส่ถุงพลาสติกแล้วมัดปากแน่น ก็เหมือนกับการจับกระเทียมไปขังคุกที่ไม่มีอากาศหายใจครับ มันจะอบอ้าว เกิดความชื้นสะสมและเน่าเสียเร็วมาก วิธีที่ถูกต้องที่สุดคือวิธีที่ปู่ย่าตายายเราทำกันมานั่นแหละครับ คือใส่ตะกร้าโปร่งงอ ใส่กระด้ง หรือใส่ถุงตาข่าย แล้วแขวนไว้ในที่ร่มที่มีลมพัดผ่านได้ดี ไม่โดนแดดจัด ไม่โดนฝนสาด เพียงแค่นี้กระเทียมก็จะอยู่กับเราได้นานเป็นเดือนๆ โดยไม่เน่าไม่เสีย และคงคุณค่าทางยาไว้ครบถ้วนครับ ตอนนี้ลองเดินไปดูในครัวของท่านสิครับ ว่าท่านเก็บกระเทียมไว้ที่ไหน ในตู้เย็นหรือตู้กับข้าว ถ้ารู้แล้วรีบเปลี่ยนที่เก็บด่วนเลยนะครับ ข้อผิดพลาดที่ 5 การกินกระเทียมดิบตอนท้องว่าง ข้อนี้สำคัญมากและอันตรายมากครับ โดยเฉพาะกับคนเฒ่าคนแก่ที่มีปัญหากระเพาะอาหารอยู่แล้ว หรือระบบย่อยอาหารเริ่มอ่อนแอแรงตามวัย มีความเชื่อผิดๆที่แชร์กันมาเยอะมากในไลน์กลุ่มหรืออินเทอร์เน็ตว่า ตื่นเช้ามาให้กินกระเทียมดิบๆทันที เพื่อเป็นการล้างพิษ หรือที่เรียกกันว่า ดีท็อกซ์ลำไส้ ผมขอเตือนด้วยความหวังดีเลยนะครับว่าอย่าหาทำเด็ดขาดครับ จริงอยู่ครับที่กระเทียมมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ แต่มันก็มีความเป็นกรดและระคายเคืองสูงมาก เมื่อกระเพาะของท่านว่างเปล่า ไม่มีขาว ไม่มีน้ำ มีแต่น้ำย่อยที่รอทำงาน กระเทียมสดๆที่ลงไปจะเปรียบเสมือนก้อนถ่านไฟแดงๆ ที่ตกลงบนผิวเนื้ออ่อนๆของผนังกระเพาะอาหารมันจะเข้าไปกัดไปทำให้ระคายเคือง และกระตุ้นให้กรดหลั่งออกมามากกว่าเดิมครับ อาการที่ตามมาคือท่านจะรู้สึกแสบท้อง ร้อนวูบวาบที่ลิ้นปี่ แน่นหน้าอก หรือเรอเปรี้ยวอย่างรุนแรง ผมขอยกตัวอย่างเรื่องจริงของป้าน้อย คนไข้ที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปครับ เรื่องนี้เป็นอุทานที่ดีมาก ป้าน้อยแกมีแผลในกระเพาะอาหารเล็กๆอยู่แล้ว โดยที่แกไม่รู้ตัว เพราะแกชอบกินรสจัด พอแกไปได้ยินสูตรกินกระเทียมดิบตอนเช้ามา แกก็ตั้งหน้าตั้งตากินทุกวัน เพราะอยากสุขภาพดี ผลปรากฏว่ากระเทียมมันเข้าไปกัดแผลเดิมที่เปื่อยอยู่แล้วจนทะลุครับ เลือดไหลในกระเพาะจนอาเจียนออกมาเป็นเลือด ต้องหามส่งโรงพยาบาลกลางดึก เรื่องนี้มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโซล ยืนยันชัดเจนนะครับว่าการกินกระเทียมดิบทำให้อาการโรคกระเพาะแย่ลงได้จริงๆ ดังนั้นทางออกที่ปลอดภัยเนี่ยคือ ให้กินกระเทียมพร้อมกับอาหารมื้อหลักเสมอครับ ให้มีข้าว มีกับข้าวลงไปรองท้องก่อน ให้กระเทียมมันไปผสมกับอาหารอื่น เพื่อเจือจางความแรงของมันลง หรือถ้าท่านเป็นคนทาตัวอ่อน กระเพาะบาง ผมแนะนำให้ทำให้สุกก่อนกินดีที่สุดครับ อาจจะเผา ต้ม หรือผัดให้ความร้อนช่วยลดความแรงของกำมะถันลง ท่านก็ยังได้ประโยชน์เรื่องหัวใจ โดยที่ไม่ต้องแลกด้วยความเจ็บปวดของกระเพาะอาหารครับ ข้อผิดพลาดที่ 6 การละเลย เรื่องกระเทียมตีกับยา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก และมักจะถูกมองข้ามบ่อยที่สุดครับ ผู้สูงอายุหลายท่านรวมทั้งคนไข้ของผมด้วย มักจะมีความเชื่อที่ฝังใจว่าสมุนไพรจากธรรมชาติอย่างไร ก็ปลอดภัย 100% กินคู่กับยาหมอโรงพยาบาลได้ไม่เป็นไรหรอก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ธรรมชาติก็มีฤทธิเดชของมันครับ โดยเฉพาะกระเทียมที่ผมบอกว่าเป็นยอดสมุนไพร เพราะมันออกฤทธิ์แรงนี่แหละครับ ปัญหาคือกระเทียมมีสรรพคุณทางยาที่ไปซ้ำซ้อน หรือไปตีกันกับยาแผนปัจจุบันหลายชนิดครับ โดยเฉพาะยาที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยต้องกินกันเป็นกำมือทุกวัน เช่นยาลดความดัน ยาเบาหวาน หรือยาละลายลิ่มเลือด ลองนึกภาพตามผมนะครับ กระเทียมมีฤทธิ์ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี เลือดไม่จับตัวเป็นก้อน ซึ่งดีมากสำหรับคนปกติ แต่ถ้าท่านกำลังกินยาวาร์ฟาริน หรือแอสไพริน ที่หมอให้เพื่อละลายลิ่มเลือดอยู่แล้ว แล้วท่านไปกินกระเทียมอัดเม็ด หรือกินกระเทียมสดจำนวนมากเข้าไปอีก มันเหมือนท่านกำลังกินยาเบิ้ล2เท่าครับ ผลที่ตามมาคือเลือดของท่านจะเหลวเกินไป หยุดไหลยากมาก เวลาท่านเดินชนขอบโต๊ะเบาๆ ท่านอาจจะเห็นรอยช้ำจ้ำเลือดขนาดใหญ่เกิดขึ้นตามแขนขา หรือถ้ามีบาดแผลเล็กๆ เลือดก็อาจจะไหลไม่หยุด นี่คือสัญญาณเตือนภัยที่ร่างกายบอกว่าเลือดท่านจางเกินไปแล้วนะครับ อีกกรณีหนึ่งที่น่าห่วงคือผู้ป่วยเบาหวานครับ กระเทียมช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดี แต่ถ้ากินคู่กับยาฉีดอินซูลิน หรือยากินลดน้ำตาลโดยไม่ได้ปรึกษาหมอ มันอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดของท่านลดฮวบลงอย่างรวดเร็ว จนเกิดภาวะน้ำตาลต่ำครับ ท่านอาจจะมีอาการหน้ามืด ใจสั่น มือสั่น เหงื่อแตก พลัก หรือถึงขั้นวูบหมดสติไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งสำหรับคนวัยเราเนี่ยการล้มวูบลงไปในห้องน้ำหรือพื้นแข็งๆนั้นอันตรายมากนะครับ อาจถึงขั้นกระดูกหักหรือเลือดคั่งในสมองได้เลย มีคนไข้ของผมคนหนึ่งชื่อลุงประเสริฐ แกเป็นเบาหวานและกินยาหมออย่างเคร่งครัด วันหนึ่งลูกหลานซื้อกระเทียมสกัดมาให้กินบำรุงด้วยความหวังดี ปรากฏว่าลุงประเสริฐแกวูบในห้องน้ำเพราะน้ำตาลตกครับ โชคดีที่ช่วยทัน ดังนั้นทางแก้ไขคือ ถ้าท่านมียาประจำตัว โดยเฉพาะยาที่เกี่ยวกับเลือดความดัน และเบาหวาน ก่อนจะกินกระเทียมเสริม หรือกินกระเทียมในปริมาณที่มากกว่าปกติในอาหาร ให้ปรึกษาหมอประจำตัวของท่านก่อนเสมอครับ และหมั่นสังเกตตัวเอง ถ้ามีรอยช้ำแปลกๆ หรือเวียนหัวบ่อยๆ ให้รีบไปหาหมอทันทีครับ ข้อผิดพลาดที่ 7 การกินกระเทียมก่อนการผ่าตัด ข้อนี้คือไฮไลท์สำคัญที่สุดที่ผมอยากให้ทุกท่านจดจำไว้ให้คืนใจเลยนะครับ เพราะมันคือเรื่องของความเป็นความตายจริงๆครับ กระเทียมที่แสนดีต่อหัวใจในยามปกติ จะกลายเป็นศัตรูตัวร้ายทันทีเมื่อท่านต้องขึ้นเตียงผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดใหญ่ในโรงพยาบาล หรือการผ่าตัดเล็กๆ อย่างการถอนฟัน หรือผ่าฟันคุดที่คลินิกทันตกรรมก็ตาม เหตุผลทางวิทยาศาสตร์นั้นตรงไปตรงมาครับ อย่างที่ผมเรียนไปว่ากระเทียมมีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือด มันทำให้เกล็ดเลือดไม่เกาะตัวกัน ซึ่งดีในการป้องกันหลอดเลือดอุดตัน แต่ในการผ่าตัด หมอต้องการให้เลือดของท่านแข็งตัวเร็วที่สุดเพื่อปิดปากแผลและหยุดเลือดครับ ถ้าท่านกินกระเทียมสะสมมาเยอะๆ ก่อนผ่าตัดเลือดของท่านจะไม่ยอมหยุดไหลครับ มีงานวิจัยที่น่าตกใจ ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ระดับโลกอย่าง New England Journal of Medicine ระบุว่า คนไข้ที่กินกระเทียมมากกว่า 2 กลีบต่อวัน อาจมีระยะเวลาเลือดไหลนานขึ้นถึง 150% หรือนานขึ้นกว่า 2 เท่าครึ่งเลยนะครับ ลองจินตนาการดูสิครับ ท่านไปถอนฟันซี่เดียว แต่เลือดไหลไม่หยุดเป็นชั่วโมง หมอฟันต้องวุ่นวายกับการห้ามเลือด และท่านก็เสียเลือดโดยใช่เหตุ มีเคสจริงที่เคยเกิดขึ้นคือคนไข้คนหนึ่งกินทั้งกระเทียม กินทั้งน้ำมันปลาและวิตามินอี ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เลือดไหลเวียนดีทั้งสิ้น พอไปผ่าตัดเล็กๆ ปรากฏว่าเลือดพุ่งออกมาไม่หยุดจนเกือบช็อกคาเตียงครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ดังนั้นกฎเหล็กของหมอสมบัติคือหยุดกินกระเทียมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมสดกระเทียมดองหรืออาหารเสริมกระเทียม อย่างน้อย 7-10 วัน ก่อนที่ท่านจะมีนัดผ่าตัดหรือทำฟันที่ต้องมีเลือดออกครับ และที่สำคัญที่สุด เมื่อท่านไปโรงพยาบาลหรือไปหาหมอฟัน ท่านต้องแจ้งหมอทุกครั้งว่าท่านกินกระเทียมเป็นประจำอยู่หรือไม่ ข้อมูลเล็กๆนี้จะช่วยให้หมอเตรียมเลือด และเตรียมยาห้ามเลือดไว้รองรับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ครับ ถ้าท่านเข้าใจและจะจำข้อนี้ไว้ บอกลูกหลาน รบกวนพิมพ์คำว่ารับทราบ ลงในคอมเมนต์ให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับว่าท่านจะไม่พลาดเรื่องสำคัญนี้ การพิมพ์บอกผมเท่ากับท่านได้ย้ำเตือนความจำของตัวท่านเองด้วยนะครับ ข้อผิดพลาดที่ 8 ไม่ล้างกระเทียมก่อนใช้ มาถึงเรื่องความสะอาดกันบ้างครับ ข้อนี้ผมเชื่อว่า 90% ของคนทำอาหาร รวมถึงคุณแม่บ้านมือโปรหลายท่าน อาจจะเถียงผมในใจว่า คุณหมอครับ กระเทียมมันมีเปลือกหุ้มอยู่ตั้งหลายชั้น ข้างในมันก็ต้องสะอาดสิครับ จะล้างทำไมให้ยุ่งยาก แกะเปลือกแล้ว โยนลงหม้อเลยไม่ได้เหรอ มันโดนความร้อน เดี๋ยวเชื้อโรคก็ตายหมด ผมเข้าใจครับว่ามันดูเหมือนสะอาด แต่ในความเป็นจริง มันไม่ได้สะอาดอย่างที่ตาเราเห็นเสมอไปครับ ถ้าลองนึกภาพตามผมนะครับ กระเทียมเป็นพืชหัวที่เติบโตอยู่ในดินครับ เปลือกนอกของมันสัมผัสกับดิน สัมผัสกับปุ๋ยคอกอ และสัมผัสกับสารเคมีทางการเกษตรมาตลอดทางกว่าจะถึงมือเรา แม้ว่าเราจะแกะเปลือกออก แต่ในจังหวะที่เราใช้มือของเราจับเปลือกที่เปื้อนฝุ่น เปื้อนดิน แล้วมือเดียวกันนั่นแหละครับ ก็ต้องไปจับเนื้อกระเทียมข้างในเพื่อดึงมันออกมา จังหวะนี้แหละครับคือการย้ายบ้านของเชื้อโรค เชื้อโรคจากเปลือกก็จะย้ายไปติดที่เนื้อกระเทียมที่แสนจะบริสุทธิ์ทันทีครับ และเชื้อโรคที่มากับดินไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ มันมีทั้งเชื้ออีโคไลที่ทำให้ท้องร่วงรุนแรง ไข่พยาธิที่มองไม่เห็น หรือเชื้อที่เป็นอันตรายมากสำหรับคนที่มีภูมิต้านทานต่ำ อย่างพวกเราเหล่าผู้สูงวัยยอนอกจากแบคทีเรียแล้ว อีกศัตรูตัวฉกาจที่ซ่อนอยู่ตามซอกเปลือกกระเทียมคือสปอร์ของเชื้อราครับ บางครั้งเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ถ้าเรากินเข้าไปสะสมนานวันเข้า สารพิษจากเชื้อราจะเข้าไปทำลายตับ และลดทอนภูมิคุ้มกันของเราให้อ่อนแอลงครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ เวลาหมอจะผ่าตัด หมอต้องล้างมือฟอกสบู่จนสะอาดถึงจะไปจับเครื่องมือแพทย์ใช่ไหมครับ เพราะความสะอาดคือหัวใจสำคัญ การทำอาหารก็เหมือนกันครับ หลักการง่ายๆ คือสะอาดจากภายนอกสู่ภายในครับ ถ้าภายนอกสกปรก ภายในก็ไม่มีทางรอดครับ โดยเฉพาะท่านที่มีปัญหาเรื่องลำไส้แปรปรวน หรือท้องไส้ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว การกินของไม่สะอาดเพียงนิดเดียว อาจทำให้ท่านป่วยหนักจนต้องนอนโรงพยาบาลได้เลยครับ วิธีแก้ปัญหานี้ง่ายแสนง่ายครับ ไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรพิเศษเลย เพียงแค่ล้างน้ำเปล่าครับ ก่อนที่ท่านจะลงมือแกะกระเทียม ให้เอากระเทียมทั้งหัวหรือกลีบที่ยังไม่แกะ ไปล้างผ่านน้ำก๊อกสักรอบหนึ่ง ถูๆให้ฝุ่นดิน และไข่พยาธิที่อาจติดมาหลุดออกไปก่อน จากนั้นเช็ดหรือผึ่งให้แห้งสนิทแล้วค่อยลงมือแกะครับ การเสียเวลาล้างเพียงไม่กี่วินาทีนี้ จะช่วยปกป้องลำไส้ของท่านจากเชื้อโรคร้าย และทำให้ท่านได้รับประโยชน์จากกระเทียมที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงครับ คิดเสียว่าเหมือนเราล้างผักผลไม้อื่นๆนั่นแหละครับ กระเทียมก็สมควรได้รับความใส่ใจเช่นกัน ข้อผิดพลาดที่ 9 ไม่ปล่อยให้กระเทียมพักหรือกด 10 นาที ข้อนี้เป็นเคล็ดลับวิชาที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ และเป็นจุดที่แยกระหว่างการกินกระเทียมเพื่อให้อร่อย กับการกินกระเทียมเพื่อรักษาโรคครับ หลายท่านเวลาทำอาหาร พอทุบกระเทียมดังปังๆ หรือสับละเอียดเสร็จปุ๊บ ก็กวาดลงกระทะน้ำมันร้อนๆฉาทันที เพราะกลัวว่าทิ้งไว้นานกลิ่นจะหายหรือสีจะเปลี่ยนใช่ไหมครับ แต่การทำแบบนั้นท่านกำลังตัดตอนกระบวนการผลิตยาวิเศษของธรรมชาติไปอย่างน่าเสียดายครับ ท่านจำเจ้าสารอะลิซินที่ผมพูดถึงบ่อยๆได้ไหมครับ สารตัวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีที่เราทุบกระเทียมนะครับ ในเนื้อกระเทียมจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งซึ่งเปรียบเสมือนคนงานก่อสร้าง เมื่อเราทุบกระเทียม คนงานคนนี้จะตื่นขึ้นมาและเริ่มทำงานสร้างสารอะลิซินครับ แต่มันต้องใช้เวลาในการเกิดปฏิกิริยาเคมี เหมือนเราผสมปูนซีเมนต์นั่นแหละครับ มันต้องรอให้เซตตัวถึงจะแข็งแรง ถ้าเราทุบปุ๊บแล้วเอาไปโดนความร้อนปั๊บ ความร้อนจะไปฆ่าคนงานคนนั้น หรือทำลายเอนไซม์ทันทีครับ ผลก็คือปฏิกิริยายังไม่ทันจบ ยายังไม่ทันถูกสร้างออกมา ก็โดนความร้อนทำลายโรงงานผลิตไปเสียแล้วครับ งานวิจัยทางโภชนาการยืนยันแล้วครับว่า เวลาที่เหมาะสมที่สุดคือ 10 นาทีครับ นี่คือกฎทองของคนรักสุขภาพเลยนะครับ กฎ 10 นาทีคือหลังจากท่านสับหรือทุบกระเทียมแล้ว ให้วางทิ้งไว้บนเขียงเฉยๆ ในอุณหภูมิห้องนั่นแหละครับ ปล่อยให้มันสัมผัสอากาศ ให้เอนไซม์ได้ทำงานอย่างเต็มที่ ในช่วง 10 นาทีนี่แหละครับ ที่กระเทียมจะเปลี่ยนจากพืชธรรมดา ให้กลายเป็นยาฆ่าเชื้อ ยาลดไขมัน และยาลดความดันที่มีประสิทธิภาพสูงสุด หลังจากครบ 10 นาทีแล้ว ท่านค่อยเอามันไปปรุงอาหาร หรือเอาไปทำน้ำแกง ความมหัศจรรย์คือเมื่อสารอะลิซินถูกสร้างขึ้นมาสมบูรณ์แล้ว มันจะทนทานต่อความร้อนได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ ดังนั้นครั้งหน้าที่ท่านเข้าครัว ผมขอแนะนำให้ท่านเปลี่ยนลำดับการทำงานนิดเดียวครับ ให้ท่านเตรียมกระเทียมเป็นอย่างแรก ทุบมันทิ้งไว้ แล้วค่อยหันไปหั่นหมู หั่นผัก หรือเตรียมเครื่องปรุงอย่างอื่น พอเตรียมของเสร็จก็ครบ 10 นาทีพอดี ได้เวลาปรุงยาวิเศษลงในมื้ออาหารของท่านแล้วครับ เป็นเทคนิคที่ง่าย ไม่เสียเงินเพิ่มสักบาท แต่ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นมหาศาลครับ ใครที่เพิ่งเคยได้ยินเคล็ดลับกฎ 10 นาทีนี้เป็นครั้งแรกช่วยพิมพ์คำว่าเพิ่งรู้บอกผมหน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์และเป็นเรื่องใหม่สำหรับท่านครับ ข้อผิดพลาดที่ 10 การเลือกกระเทียมคุณภาพต่ำเราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วครับ ข้อนี้เป็นพื้นฐานที่สุด แต่ก็ถูกละเลยมากที่สุดเช่นกันครับ นั่นคือการเลือกซื้อวัตถุดิบครับ ด้วยความที่เราเป็นผู้ใหญ่ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เรามักจะติดนิสัยประหยัดมัธยัสถ์ใช่ไหมครับ เวลาไปจ่ายตลาด เรามักจะมองหาของราคาถูกไว้ก่อน เห็นกระเทียมลดราคา กระเทียมเก่าแก่บอ หรือกระเทียมที่เริ่มฝ่อ เริ่มมีราขึ้นนิดๆหน่อยๆ ก็ซื้อมา แล้วคิดว่าเดี๋ยวเอามีดเฉือนส่วนที่เน่าทิ้งไป ส่วนที่เหลือก็เอามาเจียวไฟร้อนๆ เชื้อโรคก็ตายหมดแล้ว กินได้เหมือนกัน ประหยัดเงินในกระเป๋าดี ผมขอเรียนด้วยความเคารพรักนะครับว่า อย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเลยครับ เงินไม่กี่บาทที่ท่านประหยัดได้ อาจไม่คุ้มกับค่ายาค่าหมอในอนาคตครับ กระเทียมที่คุณภาพต่ำคือกระเทียมที่หมดสภาพความเป็นยาไปแล้วครับ อย่างแรกเลยคือกระเทียมที่งอกกรอกอหรือมีต้นเขียวๆแทงออกมาครับ อย่างที่ผมบอกไปในเรื่องการเก็บรักษาครับว่า เมื่อต้นมันงอกอ สารอาหารดีๆจากกลีบกระเทียมจะถูกดึงไปเลี้ยงต้นจนหมดตัว กลีบกระเทียมจะเหี่ยว ฝ่อ และแทบไม่เหลือสารอลิซินอยู่เลย กินเข้าไปก็ได้แค่กากใยครับ ไม่ได้ยาบำรุงอะไร อย่างที่สองที่อันตรายกว่ามาก คือกระเทียมที่มีราขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นราสีดำหรือราสีเทาๆที่เกาะอยู่ตามกลีบ ราพวกนี้ไม่ได้ตายด้วยความร้อนเสมอไปนะครับ และสิ่งที่น่ากลัวกว่าตัวเชื้อรา คือสารพิษที่มันสร้างขึ้น หรือที่เราเรียกว่าไมโครท็อกซินครับ เจ้าสารพิษตัวนี้มันทนความร้อนได้ดีมาก ต้มจนเดือดมันก็ยังอยู่ครับ การกินกระเทียมขึ้นรา คือการนำสารพิษเข้าสู่ตับโดยตรงครับ และตับของผู้สูงอายุอย่างเรา ก็ทำงานหนักมาทั้งชีวิตแล้ว อย่าเอาสารพิษไปเพิ่มภาระให้ตับอีกเลยครับ มันเสี่ยงต่อโรคมะเร็งตับและโรคตับอักเสบ โดยไม่จำเป็นเลยครับ ย้อนกลับไปที่ป้าน้อยนะครับ หลังจากแกเลิกกินกระเทียมดิบตอนท้องว่าง ตอนนี้แกสุขภาพแข็งแรงดีมากครับ เรื่องนี้สอนว่ากระเทียมเป็นได้ทั้งยาและพิษขึ้นอยู่กับวิธีใช้ก่อนจากกัน สัปดาห์นี้ท่านจะลองใช้กฎ 10 นาทีดูไหมครับ ถ้าทำได้ช่วยพิมพ์คำว่าสัญญาให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านเอง แล้วพบกันใหม่ครับ